กรรมของในพื้นที่ของตำบลวังลึกนะคะ กิจกรรมที่ว่าเข้ากับในตามหมู่บ้านแต่ละชุมชนเนี่ยค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมใน ของตำบลลึกนะครับ เราจะเน้นให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะครับได้มีความผูกพันเชื่อมโยงความรักความสามัคคีโดยเฉพาะด้านการกีฬา นะครับเมื่อ2-3 วันเนี่ยเราได้จัดกีฬาของตำบลลึกไป เราได้รับความร่วมมือจากประชาชนและกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยและสมาชิกขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือ แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรักความผูกพันกันผมคิดว่านะครับเป็นแนวทางอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งให้ประชาชนได้มีความผูกพันกันนะครับแล้วก็สร้างสังคมให้ อยู่ในความเรียบร้อยในความสงบแล้วก็เรื่องการเด็กวัยรุ่นนะครับโดยสภาเด็กเล็กเยาวชนเนี่ยเราก็พยายามสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ด้านการกีฬาด้วยแล้วก็ด้านการศึกษาดูงานนะครับแล้วก็ให้เขาวัยรุ่นในตำบลของเราเนี่ย นะครับได้มีความผูกพันกันแต่ก็ต้องขอขอบคุณทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกนะครับแต่ละหมู่เนี่ย เขาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเยาวชนเป็นอย่างดี นะครับซึ่งเขาจะเด็กเล็กเยาวชนในหมู่เขาเนี่ยเขาเอามาจัดกิจกรรมร่วมกันเนี่ยแล้วเขาจะคอยดูแล เด็กเล็กของเขาเองนะครับทำให้เด็กเนี่ยได้มีความผูกพันกันได้มาเล่นกีฬาร่วมกัน และตอนนี้เนี่ยปัญหาสังคมด้านเยาวชนของเล็กเนี่ยแทบจะหมดไปในเรื่องของการทะเลาะวิวาท อันนั้นเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยว่าเด็กในตำบลลึกของเราเนี่ยไม่มีการทะเลาะวิวาทกันเอง นะครับและโดยเฉพาะ สภาเยาวชน ก็ยังมีที่วัดตรงลึกด้วยนะครับบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะ จัดร่วมกับตำบลอื่นๆนะครับมาแข่งขันกีฬากันที่ตำบลลึกก็จะมีตำบลสามเรือนเกาะตะเลียงคลองตาลบ้านไร่บันซาน มาจนถึงนู่นนะครับทางเมืองเก่าก็มานะครับเขาได้รู้จักกันเพราะกีฬา นะครับได้มาผูกพันกันแล้วกันเดี๋ยวนี้เขาเป็นมิตรกันที่ดีก็แก้ปัญหาสังคมการทะเลาะวิวาทและโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด เดี๋ยวนี้เด็กเล็กเยาวชนเนี่ย ลดลงไปเยอะถึงจะไม่หมดไปนะแต่ก็ลดลงไปเยอะเพราะกีฬาและกีฬาเป็นส่วนช่วยและก็ตรงนี้เราได้ผู้นำของเราเนี่ย ได้มามีส่วนร่วมได้มาช่วยกัน นะครับลำพังผมเองเนี่ยก็คงจะทำอะไรได้ไม่มากหรอก นะครับได้แต่มานั่งคิดนั่งปรึกษาหารือกันแต่เราได้ส่วนร่วมจากผู้นำในทุกๆหมู่ในทุกระดับ และโดยเฉพาะผู้ปกครองเนี่ยนะครับเขาก็ให้ความร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลลึกเป็นอย่างดี ว่าลูกจะมาแข่งขันกีฬาบ้างลูกจะมีกิจกรรมบ้างเนี่ยพ่อแม่เขาก็มาเชียร์นะครับมาสนับสนุนบางทีมืดค่ำดึกดื่นแล้วคอยมารับมาส่งมาดูแลลูกเขาครับเขาก็ เขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ช่วยครอบครัวเขาอะให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยของเรามีกิจกรรม เราจะเน้น และโดยเฉพาะผู้สูงอายุด้วย นะครับ เราก็ไม่ลืมแล้วไม่ทอดทิ้งเขา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เคยสร้างสังคมมา และตอนนี้นะเขาได้อายุมากแล้ว เราก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุมั่ง แม้กระทั่งการแข่งขันกีฬาเนี่ยครับ ก็มีชมรมผู้สูงอายุ นะครับ โดยผู้ใหญ่ไพโรจน์จันทร์ส่งในอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ และให้เขาผู้ใหญ่โรจน์เป็นตัวหลัก นะครับ แล้วก็ร่วมกับอสมด้วย ครับอสมบางคนก็สูงอายุ ก็เลยมามีกิจกรรมร่วมกันทั้งอสมทั้งชมรมผู้สูงอายุ มันก็มาเป็นต้นแบบให้กับเด็กเล็กเยาวชน มันก็ผสมผสานกันไป ฉะนั้นเราก็ดูทุกภาคส่วนนะครับ ส่วนด้านวัยทำงานก็หนึ่งเขาก็ทำงาน ก็อย่างเช่นโครงการที่สะดือน้ำเนี่ยเขากำลังทำมาหากินในด้านการเกษตรบ้างก็มาหากินเพื่อชีวิตครอบครัวท่านเราก็ดูแลทุกภาคส่วนนะครับผมคิดว่า สังคมตำบลเล็กเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะจาก กิจกรรมแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะที่ท่านนายกสมพงษ์นะคะค่ะอบตบางลึกนะคะที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะจากเรื่องกิจกรรมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีอะไรพิเศษไหมคะอย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดอะไรพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุบ้างไหมคะ
ก็มีรดน้ำดำหัวโดยประเพณีอยู่แล้วเนาะอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นประเพณีทั่วไป แต่เราก็พยายามให้ประเพณีของเราเนี่ยมามีส่วนร่วม เราไปจัดที่วัดลึกนะครับ ที่จัดที่วัดเนี่ยเพราะทางวัดเขาก็มีงาน นะครับ มีการบวชนาคสามัคคีฉะนั้นน่ะ ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าประชาชนเราเขาก็จะไปบวชนาคกันเราก็เลยไปจัด ประเพณีสงกรานต์ที่นั่นเพราะคนที่มาบวชนาคที่ไม่ใช่สูงอายุก็มารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุไปด้วย ครับในลักษณะอย่างนี้เราก็เพื่อสังคม แล้วในด้านอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้มีธนาคารขยะ นะครับ ธนาคารขยะเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์ หนึ่งได้เราได้กำจัดขยะก็ทำให้คนรักสิ่งแวดล้อม แล้วพอหลังจากนั้นพบว่าเขายังมีสวัสดิการนะครับ ฌาปนกิจ เนี่ยวันนี้ผมก็ไปซื้อ ขยะนะครับที่หมู่ที่หนึ่งของตำบลเรื่องของเราเนี่ยฉะนั้นมันหลายๆด้านนะครับ ที่ประชาชนมีส่วนร่วม ลำพังพวกเรา ในองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึกเนี่ย ถ้ามีประชาชนมีส่วนร่วมเราก็คงทำอะไรลำบาก แต่เรามันดวงดีนะครับว่า ได้ผู้นำเนี่ยช่วยกันแล้วก็ ทางประชาชนให้ความร่วมมือผมคิดว่าประชาชนในเมืองลึกเนี่ยมีส่วนเรื่องกิจกรรมเนี่ยมีความสำคัญมากครับ เราให้ความสำคัญเขาแล้วให้เขามีข้อคิดเห็นเองว่าอยากจะมีกิจกรรมอะไรๆเราพยายามสนับสนุนเขาตลอดมาครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านนายกค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ